สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Acid Aqua แล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะไปพูดถึงกันในเรื่องของพลังโจมตีนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับสงสัยว่าพี่ครับทำไมใส่ของเหมือนพี่แล้วลูกไฟเหมือนพี่แล้วนะครับทุกอย่างใส่ของเหมือนกันเป๊ะเลยแต่ทำไมผมตีได้เบากว่ามากๆเลยนะครับอ่ะ วันนี้นะครับเราก็จะมาแถลงไขกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีบางอย่างนะครับที่ซ่อนอยู่ในเกมนี้นะที่เราไม่ค่อยได้สังเกตนะครับอ่ะเพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่า มันมีอะไรบ้างที่เพิ่มพลังโจมตีได้แต่ว่าบางทีเราก็แบบคิดไม่ถึงนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับผมขอไปเรื่องที่ทุกคนที่น่าจะ ไม่รู้แล้วก็ไม่ได้สังเกตแล้วกันนะครับก็คือ รูปโปรไฟล์ครับ อ่ะตรงนี้นะครับกดที่ชื่อนะครับ ตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ นี่ครับคือความลับความแข็งแกร่งของผู้เล่นเก่านะครับที่ผู้เล่นใหม่ไม่สามารถลอกได้นะครับอ่าก็คือต้องใช้เวลานั่นเองนะครับ โปรไฟล์พวกนี้นะครับแค่มีติด ไอ ดี นะครับก็จะเพิ่มความสามารถให้กับ ไอ ดี ได้เลยไม่จำเป็นต้องเลือกใช้นะครับเช่นอันแรกเนี่ย เข้าเล่นเกม Seven Knights ครั้งแรกปุ๊บได้เลยนะครับรูปรูปอะไรนะอ่าจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นหกนะครับพลังโจมตีเวทหกนะครับอันนี้แค่เข้าเกมนะครับ รูปที่สองล่ะ เลเวลสิบได้เพิ่มอีกสิบสองนะครับ เลเวลสี่สิบเพิ่มอีกยี่สิบห้านะครับ เลเวลหกสิบเพิ่มอีกสามสิบนะครับ หนึ่งร้อยเพิ่มอีกสี่สิบอันนี้เป็นร้อยแล้วนะหนึ่งร้อยยี่สิบเพิ่มอีกห้าสิบอันนี้เกินร้อยแล้วนะครับเพิ่มอีกหกสิบนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยแปดสิบเพิ่มอีกแปดสิบนะครับอ่าก็อันนี้แค่ เลเวลผู้เล่นก็ต่างแล้วใช่ไหมครับอ่ายังมีอย่างอื่นอีกนะครับเช่นเนี่ย บวกอัตรา critical สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยเพิ่มความเสียหาย critical สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะอันเนี้ย เยอะมากๆนะครับแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะมากๆแล้วครับยิ่งเราตีแรงเนี่ยที่เซอินผมกับเซอินเพื่อนๆบางคนที่ตีไม่ถึงเนี่ยมันต่างกันมากมหาศาลมากก็เพราะไอ้ตรงนี้แหละนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะเออเนี่ย เราอีกร้อยวันนะครับอันนี้คนเล่นใหม่ไม่มีแน่นอนนะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อันนี้พื้นที่ไม่รู้จักอันนี้เป็นเกาะอันนั้นยังได้อยู่เนาะ บางอันมันก็จะหาไม่ได้แล้วนะครับบอกไว้ก่อนนะก็เนี่ยเพื่อนๆสามารถมาเลื่อนดูได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีเนี่ยมันจะขึ้นล็อกแบบนี้เพื่อนๆสามารถมาเลื่อนดูได้ว่าอะไรที่พอทำได้นะครับก็ให้ทำซะนะครับจริงๆมันคือการเล่นเกมปกติของเรานี่แหละนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสามารถเร่งที่อันไหนได้ก็ดีจะได้ทำให้ ไอ ดี เราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเงี้ยฮะข้ามขีดจำกัดร้อยครั้งนะครับอันนี้ก็คือเราต้องปั๊มโทปัสไปเรื่อยๆเนาะก็คือข้ามขีดจำกัดไปเรื่อยๆก็จะได้มาอีก สามเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ครบห้าร้อยได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเยอะมากเลยนะครับรวมๆกันแล้วเนี่ยมันหลายอย่างไงอย่างละห้า ห้า ห้าเนี่ยอันนี้ก็ห้าอีกแล้วนะเออเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยสาม ห้า ห้าเนี่ยเป็นสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เนี่ยพลังโจมตีบวกยี่สิบอย่างเงี้ยฮะ เป็นเหตุผลที่ว่าต่อให้ผมไม่ใส่ของอ่ะบางทีผมก็ฟันดันพิเศษเข้านะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยใส่ของเต็มก็ยังตีดันพิเศษไม่ตายนะเออเนี่ยเพื่อนๆก็มาไล่ดูนะครับ ว่ามีอะไรที่พอทำได้นะครับแต่ว่า บางอันก็เป็นเฉพาะทางเช่นอันนี้นะครับก็คือในโหมดของ dungeon พัฒนาอย่างเดียวนะครับหรืออันนี้ อันนี้ก็เป็นในโหมดของถ้ำมังกรอย่างเดียวก็จะเพิ่มไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นบอก World Boss อย่างเดียวนะครับเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมฮะอันนี้เห็นไหมฮะยังไงก็ตีบอสได้ไม่เท่านะครับเพราะอะไรนะครับเพราะต่างกันตรงนี้นะ อ่ะ แต่ World Boss มันก็จะหายไปแล้วนะถ้าเกิดใครอยากได้มาเก็บไว้ใน ไอ ดี นะครับก็แนะนำว่าให้ไปไปรีไว้นะเผื่อว่ามัน อัปเดตเป็นอย่างอื่นนะครับรีเมคเป็นอย่างอื่นนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนแรกก็คือเรื่องของไอคอนโปรไฟล์นั่นเองนะครับที่เรา ไม่ค่อยได้สังเกตกันนะครับว่ามันมีผลเยอะมากๆเลยนะครับอ่ะ แค่มีติด ไอ ดี ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นรูปก็ได้นะโอเคเรื่องที่สองนะครับเป็นเรื่องของเรื่องใหม่เหมือนกันนะครับก็คือจิตวิญญาณนักสู้ อันนี้ต้องใช้เวลาในการเก็บนานมากๆนะครับผมก็เก็บมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว อ่าผมไม่ได้เปย์เลยนะบอกไว้ก่อนสำหรับสำหรับหินจิตวิญญาณนะครับอันนี้คือผมฟาร์มทุกสัปดาห์นะครับ หนึ่งพัน แล้วก็จบ arena สี่พันเก้าร้อย ทุกสัปดาห์นะครับตั้งแต่ระบบนี้เข้ามาตอนนี้ก็อยู่ที่ขั้นที่สามนะครับเลเวลสามนะมันใช้หินเยอะมากนะครับต่อไปเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมไม่สามารถอัพได้สัก skill เลยนะ อาจต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับเพื่อจะอัพหนึ่งเลเวลนะ อันนี้ก็คือในส่วนของพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นอีกมหาศาลนะครับเช่น skill แรกเนี่ยเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่สองเนี่ยก็เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและ skill ที่สามก็ยังเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ ก็ อันนี้คือความแตกต่างมหาศาลมากสำหรับลูกไฟนะครับโดยเฉพาะทีมถึกนะครับถ้าลง arena เนี่ยการที่มีลูกไฟตรงนี้จะมีผลเยอะมากๆถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าที่เล่นทีมถึกแล้วเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่มีพลังโจมตีเนี่ยบอกเลยว่าสะกิดอะนะครับ โอเค ต่อมานะครับ passive ตัวละครนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้เล่น แรกแรกๆนะครับควรจะอัพให้เต็มนะครับเนื่องจากว่ามีเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มพลังป้องกันเยอะมากๆนะครับเช่น skill นี้นะครับเพิ่มพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมากเลยนะครับอ่ะ อันนี้นะครับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มตีแรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะมีเพิ่มพลังโจมตีอีกสี่อันนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่ได้ใช้ใน arena เท่าไหร่นะครับ ใช้ในพวก พี วี อี พวกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เพิ่มพลังโจมตี ตามจำนวนเป้าเราอีกนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เปิด passive นะครับควรมาเปิด passive ให้ครบนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของพลังโจมตีอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ โอเคคร่าวๆหลักๆนะครับก็คือสามอย่างนี้นะครับไอคอนโปรไฟล์นะครับ skill ผู้เล่นนะครับแล้วก็ skill จิตวิญญาณนะครับอันนี้คือสิ่งที่ ผู้เล่นเนี่ย จะไม่ค่อยได้สังเกตแล้วก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญนะครับทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องของการใส่ไอเทมต่างๆนะครับ เช่น ตัวละครที่ทำมาเนี่ย
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
เลเวลห้าสิบหรือยังนะครับ บวกสิบหรือเปล่านะครับ อาวุธนะครับใส่อาวุธจุดอ่อนหรือเปล่า ถ้าเกิดเป็นตัวละครที่ไม่มีจุดอ่อนเนี่ย การใส่อาวุธจุดอ่อนเข้าไปนะครับ จะทำให้พลังโจมตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นการโจมตีที่ติด critical อยู่แล้วนะครับ สมมติว่า critical คูณสี่ใช่ไหมครับ จุดอ่อนคูณสามคูณสองเนี่ย มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกในการ critical นั่นแหละนะ ก็คือจะทำให้แรงขึ้นไปอีกนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าถ้าติดจุดอ่อนแล้วจะไม่ติด critical นะครับ ก็คือมันติดได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ เครื่องประดับนะครับ orb ข้างล่างเนี่ยเป็น orb พลังโจมตี critical สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไปไว้ข้าง orb ข้างบนเนี่ยมันจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราอยากได้ damage สูงสุดเราก็ต้องเอาไว้ orb ด้านล่างนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ gem พี วี อี นะครับ เพื่อนๆที่เล่นใหม่ๆอาจจะไม่มีนะครับ ต้องเข้ากิลที่มีการ แข่งขันพอระดับหนึ่งนะครับ คือต้องเป็นกิลที่ตีท่ามังกรสักเลเวลห้าขึ้นไปเนี่ยกำลังดีนะครับ ก็จะได้หานะครับ gem เพิ่มพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่ม critical กับจุดอ่อนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใน gem เดียวกันนะครับ ถ้าเกิดอันนี้ผู้เล่นไม่มีเนี่ยสามารถใช้เป็น gem บอสสองอันได้นะครับ แต่ว่าก็จะกินพื้นที่ gem ไปหนึ่งช่องนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ควรใส่เป็นสีแดงปลุกพลังให้เรียบร้อยบวกห้านะครับ จะได้ status เพิ่มเติมคือด้านบนนี้นะครับ ถ้าใส่บวกห้า awake ทั้ง สามชิ้นนะครับ ก็จะได้เพิ่มพลังโจมตีอีก หนึ่งร้อยนะครับ อ่ะ limit break นะครับ ก็ต้องเพิ่ม ความเสียหายจุดอ่อนนะครับ ความเสียหาย critical แล้วก็ตีแรงตามท่าที่เราตี เช่นเราไปตี world boss ก็ต้องใช้ธาตุมืด ตีมังกรไฟก็ใช้ธาตุไฟ ตีมังกรน้ำแข็งก็ใช้ธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องเลือกการใช้ธาตุให้เหมาะสมนะครับ จะทำให้เราสร้างความเสียหายได้สูงขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะ skill จิตวิญญาณก็เลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับ เช่นเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่มพลังโจมตีหรือสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ อันนี้บอกก่อนว่า ไอเนี้ยสร้างความเสียหายตามธาตุนะครับ จะแรงกว่าการเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนะครับ เช่น ผมไปตี monster ตัวหนึ่งธาตุไฟนะครับ ผมอัพไอเนี้ยขั้นสามนะครับ เพิ่มแค่ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไอเนี้ยขั้นห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมสามารถใช้ขั้นสามเนี่ยแรงกว่าขั้นห้าได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็บอกเป็น trick ไว้นะครับว่า เพิ่มความเสียหายตามธาตุจะแรงกว่าเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนั่นเองนะ โอเค ในส่วนของตัวละครตัวหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ยังมีพวก buff ต่างๆนะครับ ที่เราสามารถใช้ในเกมได้รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ buff นะครับ เพิ่มความเสียหายนะครับ
จงสลายไป
อันนี้เป็น buff เพิ่มความเสียหายนะครับมันสูงสุดประมาณ
ต่อหน้าเพลิงศักโลก
หกสิบ นะครับ ไม่สามารถใส่หลาย ๆ ตัวมาเพิ่มได้นะ เป็น skill เพิ่มความเสียหายกับ ทั้งทีมนะครับ แล้วก็ ลดพลังป้องกันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับ รวมไปถึง ทำให้อีกฝ่ายโดนแรงขึ้นนะครับ อันนี้ ต้องแยกอย่างนี้นะครับ มันมีเพิ่มความเสียหายเรา ลดเกราะอีกฝ่าย อีกฝ่ายโดนแรงขึ้นนะครับ อ่ะ มีหลายแบบนะครับ เรเชลเนี่ยมีทุกอย่างในตัวเดียวนะครับ ก็คือมีเพิ่มความเสียหายให้เรา มีลดเกราะของอีกฝ่ายนะครับ มีอีกฝ่ายโดนแรงขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ยังมี buff นะครับ เพิ่มความเสียหายจุดอ่อน กับความเสียหาย critical ให้แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือตัว buff ของเรานะครับ นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีเพิ่มพลังโจมตีแบบตรงๆนะครับ เช่นไอรีนนะครับ
ฉันต้องปกป้อง
ไอรีนสามารถเพิ่มพลังโจมตีได้
สิ่งสำคัญเอาไว้ให้ได้
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบตรงๆเลย การเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเต็มเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะเต็มประมาณ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ อันนี้เป็นการคาดเดาเฉยๆนะครับ สามารถใช้ไอรีนกับรีน่า buff พร้อมกันได้ รีน่าเนี่ย buff สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอรีนในปราสาทนะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไอรีนเนี่ยเพิ่มมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า damage ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะขึ้นไม่เต็มของไอรีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่าที่ผมลองนะ มันน่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สูงสุดในการ boost พลังโจมตีแบบธรรมดานะครับ
ฉันต้องปกป้อง
พลังโจมตีแบบเพิ่มเนี่ย
สิ่งสำคัญเอาไว้ให้ได้
มันจะเห็นคำว่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับ สังเกตอย่างนี้เพิ่มนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเสริมนะครับ
ฉันจะจุดโคมแห่งชัยชนะเอง
เสริมกับเพิ่มต่างกันนะครับ เพิ่มเนี่ยก็ตันตรงนั้นที่ผมบอกประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสริมก็จะเสริมเข้าไปอีก สามารถเกินขีดจำกัดของการเพิ่มได้นะครับ เกมจะเขียนคำว่าเสริม เสริม เสริม <laughs> เสริมนะครับ อันนี้ก็คือทำให้พลังโจมตีเราแรงขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะ ส่วนจำนวนครั้งก็แล้วแต่ buff ของแต่ละตัวที่เราเอามาใช้นะครับ เช่นฮายองก็สามารถเสริมได้สี่ครั้งนั่นเองนะ โอเค อีกอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่มความเสียหายให้อีกฝ่ายนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้
จงสลาย
อันนี้คือการเพิ่มความเสียหายแบบตรงๆนะครับ
ต่อหน้าเพลิงสร้างโลก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออะไรไม่รู้โดนแรงขึ้นหมด แต่ถ้าเป็นแบบนี้
โปรดจงช่วยให้โลกนี้ได้ฟื้นคืนด้วยเถิด
จะเป็นการเสริมความเสียหายแบบตามธาตุโดยเฉพาะนะครับ อย่างเพลตันเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ธาตุมืดโดนตีแรงขึ้นนะครับ ก็เพิ่มอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแรงมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าให้เทียบกันระหว่างสมมุติว่าเราเลือกใช้ได้ระหว่างไอรีนกับเพลตันนะครับ ไอรีนเพิ่มพลังโจมตีเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพลตันอีกฝ่ายโดนแรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสรุปก็คือเพลตันเนี่ยทำให้ damage สูงกว่านะครับ อ่ะ อีกฝ่ายโดนแรงขึ้นนะครับ จะมีผลมากกว่าเราเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเค ก็ตอนนี้ในเกมมีแค่เพลตันนะครับ ที่ทำให้ธาตุมืดโดนแรงขึ้นได้นะครับ ตัวธาตุอื่นๆรู้สึกจะไม่มีนะ อันนี้ก็คือตัวละคร buff หลักๆในเกมนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถแยกใช้ได้ เช่นบางคนอาจจะใช้ S S เนี่ยก็จะมีลดเกราะกับ
จงปกครองตัวเจ้าไม่ใช่ดาบ
อีกฝ่ายโดนแรงขึ้นใช่ไหมฮะ อ่ะ มันก็คือ skill ของเรเชลนะครับ skill ของเรเชลคือ Passive S เราสามารถเอาใส่มายืนคู่กันแล้วไม่ต้องออก skill ได้นะครับ แต่ skill ของเรเชลก็จะเป็น แปดสิบ อันนี้จะเป็นแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ โอเค การเลือกใช้สัตว์เลี้ยงที่เหมาะสมกับตัวละคร damage ของเรานะครับ ก็แน่นอนว่า อ่า เซอินเนี่ยใช้สัตว์เลี้ยงอยู่ประมาณ สอง ประเภทนะครับ สาม ประเภท สาม ประเภท อย่างแรกเร่ง damage ให้สูงที่สุดนะครับ การเร่ง damage ให้สูงที่สุดก็มีอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือ แบบทั่วไปก็คือการเราตี monster ตีบอส ตีด่านธรรมดาทั่วไปนะครับ ใช้เป็นตัวจีฟนะครับ หรือตัว buff damage ที่เป็นแบบว่า เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มความเสียหายแบบตามเป้า อันนี้จะแรงมีผลเยอะมากนะครับ เพิ่มความเสียหายตามเป้า รู้สึกเหมือนกับว่ามันจะคำนวณ damage ออกมาแล้วเป็น damage เท่าไหร่แล้วก็ค่อยไปเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเลยทำให้เห็นผลเยอะมากๆ แล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นตัวที่แรงที่สุดนะครับของเซอิน ถ้าจะเอาเรื่องของ damage pure ๆนะครับ แรงที่สุดของเซอินแล้วนะครับ แต่ ถ้าเราไปตีบอส หรือ monster อะไรก็ตามที่ลดพลังป้องกันไม่ได้ หรือ monster ที่มีพลังป้องกันสูงมากๆ เช่น สงครามชิงปราสาทนะครับ ไม่สามารถลดพลังป้องกันได้ อ่า ถ้ามังกรกิลที่บอสมีพลังป้องกันสูงนะครับ ต้องใช้สัตว์เลี้ยงที่เป็นการลดพลังป้องกันแทน และตัวที่ลดพลังป้องกันและ buff ห้าเป้าได้ก็คือยูนั่นเองนะครับ ยูนะครับมีลดพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำให้ห้าเป้าเนี่ยแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งสิ่งที่เพิ่มมาแค่เนี้ยมีผลเยอะกว่าจีฟนะครับสำหรับการตีด่านที่เป็นพลังป้องกันสูงๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นด่านที่เป็น monster ธรรมดาเนี่ย เช่นดันกิลอะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้จีฟได้นะครับอ่ะ อย่างที่สามนะครับ ก็คือการเน้นไปที่การลด cooldown นะครับ ก็คือการใช้ skill รัวๆนะครับ เน้นไม่เน้นความแรงแต่เน้นความเร็วนะครับ ก็ เคลนะครับ เคลเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้ skill cooldown ของเซเอ็นเนี่ย อ่าเหลือประมาณ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
ยี่สิบวินะครับหรือสิบกว่าวินะครับก็ทำให้เราสามารถหมุน skill ได้ค่อนข้างบ่อยกว่าเดิมนะครับทำให้เราสแปม พอเรา skill ได้เยอะกว่าเนี่ยบางทีเนี่ยพอรวมมาแล้วตัวเลขรวมมาแล้วเนี่ยมันก็เลยจะเยอะกว่า การที่เอาเน้น damage แบบแรงๆไปเลยอย่างนี้นะครับ อ่ะก็อันนี้เป็นสามสัตว์เลี้ยงที่ผมแนะนำนะครับ มีจิฟ มียูแล้วก็มีเคลนะครับสามตัวที่สามารถใช้กับเซอินได้ในแต่ละโหมดนะครับ ก็จะแตกต่างกันไปอะไรอย่างนี้นะ โอเค เรื่องเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการวาง formation การวาง formation นะครับ เพื่อนๆต้องมาอัพให้เต็มนะครับ ซึ่งพลังโจมตีเนี่ยที่เพิ่มเนี่ยจะเพิ่มถึงแค่เลเวลสี่สิบนะครับ ตอนนี้พอ formation อยู่หกสิบ ถ้าเกิดเพื่อนๆอัพถึงเลเวลสี่สิบนะครับ มันจะได้พลังโจมตีเอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เออเอาเออไม่ใช่ เลเวลสี่สิบนะครับ ถ้าเกิดจัดเป็นแถวนี้นะครับ หน้าสี่นะครับ หลังหนึ่งนะครับ แถวหลังนะครับ จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับแค่เลเวลสี่สิบนะครับ ส่วนเลเวลหกสิบที่เพิ่มมาเนี่ยคือการตั้งสถานะนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของการตั้งสถานะนะไม่เกี่ยวกับพลังโจมตีละ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรมาอัพ แผนพวกเนี้ย ให้เต็มทุกแผนนะครับ โดยอย่างน้อยๆเนี่ยขอเลเวลสี่สิบก่อน โดยแผนที่แนะนำนะครับ แนะนำเป็นสองแผนหลักก็คือหน้าสี่หลังหนึ่งกับหน้าหนึ่งหลังสี่นะครับ อันนี้คือใช้หลักๆเลยนะครับสองอย่าง ส่วนใครอัพสองอันนี้เต็มแล้วก็สามารถไปอัพแผนหน้าสองกับแผนหน้าสามได้นะครับ อันนี้ ก็จะทำให้เราสามารถจัดทีมได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค แต่การเล่น damage เราก็จะยืนแบบนี้นะครับ หน้าสี่หลังหนึ่งเพื่อให้ด้านหลังเนี่ยรับไปเลยเต็มๆนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ โอเค และสุดท้ายแล้วครับก็คือ leader หรือตัวแทนอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้นำนะครับกำหนดผู้นำตรงนี้นะครับ
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจเอง
กำหนดผู้นำนะครับ จะมีผลตามธาตุของผู้นำแล้วก็ระดับของผู้นำเช่น ถ้าผมใช้เซอินเป็นผู้นำนะครับ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบ เป๊ะๆนะครับ กับทุกตัวในทีมนะครับ ที่เป็นกายภาพ แต่ถ้าเกิดผมเอาเป็นธาตุไฟเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่ระดับปลุกพลังเทพเจ้านะครับทากะ
พรสวรรค์ของเรา
ทากะจะได้สองร้อยสิบ นะครับ จะน้อยกว่า สามสิบ นะครับอ่ะก็ลดหลั่งลงไปนะครับ ตามแต่ระดับของตัวเองนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาล่ะอ่าถ้าเป็นตัวไม่อเวแล้วกันนะ อย่างตัวนี้ไม่อเวก็
แล้วสินะ
ห้าดาวก็เพิ่มแค่ ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาตัวที่ดีที่สุดของเรานะครับ ในการตั้งเป็น leader ของเราเป็นผู้นำของเรานั่นเองนะครับก็
ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพลังของปีศาจ
จะได้ตีแรงให้ถึงที่สุดนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เรามาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการเพิ่มพลังโจมตีต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องหลักก็คือเราอยากจะมาแนะนำว่าเนี่ยมันมีเรื่องของไอคอนโปรไฟล์นะครับ ที่แฝงอยู่ใน ไอ ดี เราที่เราไม่รู้ว่า ไอ ดี เราเนี่ยเก่งเพราะอะไรนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นทุกคนทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ